สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็ ไม่ได้มีคลิปอะไรนะคะก็คือเบสไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะตั้งแต่ กลับมาจากภูเก็ตนะคะ <sighs> คือจริงๆเบสไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเนาะแต่ว่า ก็หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแบบทำไมไม่ลงคลิปเลยไม่อัพรูปใน IG ไม่อัพ TikTok หรืออะไรใดๆก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ คือหลังจากที่เบสกับพี่ตรงเนี่ยกลับมาจากภูเก็ตนะคะเรากลับมาเราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่าตอนที่ช่วงที่เราไปภูเก็ตเนี่ยหรือก่อนที่เราไปภูเก็ตเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือคุณยายเนี่ยเริ่มมีอาการไม่สบายนะคะ แล้วก็ไอหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะก็หลักๆก็คือจะมีไอ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่มีแรงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีไข้อะไร เราก็เลยบอกคุณแม่ว่าไปตรวจ เอา ATK ไปตรวจโควิดไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าที่บ้านเบสเนี่ยมี ATK ที่ตรวจโอไมครอนได้อะไรเงี้ยก็พกติดบ้านไว้อยู่แล้วก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยมาเอาที่บ้านเบสแล้วก็ไปตรวจอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าคุณยายจะเป็นโควิดหรืออะไรแต่ว่าเราก็เห็นว่าไออะไรเงี้ยเนาะคือสมัยเนี่ยพื้นฐานก็ต้องตรวจโควิดก่อนอันดับแรก ก็เลยคุณแม่ก็เลยเอา ATK ที่บ้านเบสเนี่ยขึ้นไปตรวจที่ห้องยายซึ่งบ้านเบสกับบ้านแม่อยู่คนละหลังกันนะคะก็คุณแม่ก็ขึ้นไปตรวจเองอะไรเงี้ยเบสก็ไม่ได้ไปพี่ตรงก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอไปตรวจเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าขึ้น2ขีดก็คือเป็นโควิดนะคะ เบสก็เลยนึกขึ้นได้ว่าพี่ตั้มนะคะพี่ตั้มวราวุธเนี่ยเคยติดโควิดเนาะเบสก็เลยโทรไปหาพี่ตั้มว่าพี่ตั้มคุณยายเบสติดโควิดต้องทำยังไงบ้างนะคะซึ่งพี่ตั้มเขาก็แนะนำ เขาก็เลยช่วยติดต่อกับสปสช.ให้นะคะอันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะ ก็เลยสปสช.เนี่ยก็เลยติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะหาโรงพยาบาลให้นะคะเพื่อไปตรวจแบบละเอียดก็คือตรวจPCR แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์ปอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ระหว่างนั้นก็คุณยายก็พักอยู่แต่ในห้องเลยคือคุณยายพอรู้ว่าตัวเองไม่สบายเนี่ยก็คืออยู่แต่ในห้องนอนอยู่แล้วไม่ได้ออกมาข้างล่างแบบไม่ได้ลงมาข้างล่างไม่ได้ออกมาเดิน เลยนะคะคือคุณยายเขาก็จะนอนพักผ่อนอะไรเงี้ย เวลาอยากทานอะไรก็จะโทรให้แม่บ้านเอาขึ้นไปให้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะสปสช.ก็โทรกลับมาใช่ไหมคะเขาก็หาโรงพยาบาลแห่งหนึ่งให้ได้อะไรเงี้ย ก็ รถโรงพยาบาลนั้นนะคะก็ขับมารับยายที่บ้านก็คุณยายก็ไปกับรถโรงพยาบาลนั้นแล้วเบสก็ขับตามไปกับโอ๊ตก็เลยแบบไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็ขับกลับมาบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอผ่านไปอีกวันนึงคุณหมอก็คงจะตรวจละเอียดแล้วคุณหมอก็โทรมาอีกวันนึงว่าผลเป็นยังไงก็คือเชื้อโควิดเนี่ยลงปอดนะคะพอเอ็กซเรย์ปอดแล้วเนี่ยเจอว่ามีเชื้อลงปอดอยู่นิดหน่อย ก็เลยต้อง แล้วยายสูงอายุด้วยก็เลยต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยอย่างต่ำเนี่ย10 วัน คือสำหรับคนที่เป็นโควิดนะคะ พอเข้าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย คือจะไม่ได้มีหมอหรือพยาบาลที่เขาเข้ามาดูแลตลอดเวลา เพราะว่านึกออกไหมคะว่า ด้วยเชื้อโควิดเขาก็จะ รักษากันผ่านการโทรเช็คอาการถามอาการ ถ้าเป็นหนักถึงจะลงมา คุณยายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลได้5 วันนะคะ ก็ น่าจะวันที่5นะคะ ช่วงเช้าอะไรเงี้ย ก็โรงพยาบาลโทรมาหาเบสนะคะว่า คุณยายล้มในห้องน้ำ คือช่วงวันนั้นเนี่ยนะคะ วันก่อนที่ยายจะล้มในห้องน้ำเนี่ย คือเบสก็ไปเยี่ยมยายนะคะ ไปเยี่ยมช่วงตอนกลางคืน ก็คุณยายก็ยังคุยกับเบสปกติ ยังวิดีโอคอลกันปกติ และพอเบสกลับมาเนี่ย ก็คือน่าจะนะคะ คุณยายน่าจะแบบช่วงแบบค่ำๆอาจจะ อันนี้คือไม่รู้เวลานะคะ ว่าเกิดขึ้นตอนไหนที่ล้มในห้องน้ำ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่หลับ แล้วก็แบบอาจจะแบบปวดเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ช่วงอาจจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ พอระหว่างที่ลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็อาจจะวูบนะคะ แล้วก็สลบไปอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าพยาบาลเนี่ยเข้ามาหาคุณยายเนี่ยก็น่าจะประมาณ6โมงเช้า 7โมง เพื่อแบบเอาอาหารเช้ามาให้ แล้วก็มาตรวจร่างกาย พยาบาลก็เข้ามาห้องคุณยาย แล้วก็เห็นว่าคุณยายเนี่ยล้มอยู่ในห้องน้ำแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคือพยาบาลกับหมอก็โทรมาแจ้งเบสตอน 7โมงครึ่ง พอโทรมาแจ้งเบสตอน 7โมงครึ่ง พอเบสรู้ปุ๊บ เบสก็รีบไปโรงพยาบาลนะคะ พอไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย คุณหมอเขาก็ทำการตรวจแบบละเอียดอีกรอบนึง แล้วเขาก็บอกว่า คุณยายเนี่ย เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ เส้นเลือด ในสมองตีบ เส้นเลือดอุดตันอะไรเงี้ย เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ก็เลยทำให้เกิดอาการวูบนะคะ คือคุณยายเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็คือไทรอยด์นะคะ แล้วก็ความดัน ซึ่งการที่จะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย ก็คือส่วนหนึ่งก็คือมาจากโควิด ไม่ใช่ยาต้านโควิดนะคะ แต่ว่าด้วยเชื้อโควิดเนี่ย พอมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ย มันทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ พอทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็จะเกิดลิ่มเลือด จากหัวใจเนี่ย ก็ขึ้นไปที่สมองอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่หมออธิบายนะ คือเบสก็อาจจะพูดไม่ได้ตรงเป๊ะ 100% เพราะว่าเบสก็ไม่มีความรู้ด้านนี้นะคะ พอรู้ปุ๊บก็ เราก็ทำการย้ายโรงพยาบาลเพื่อไปโรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางด้านสมองอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำการย้ายโรงพยาบาล คือตอนนั้นเนี่ยอาการคุณยายก็ ที่ไม่ได้เห็นเนาะ ก็ คุณยายก็ลืมตานะคะแต่ว่า ไม่มีการตอบสนอง ไม่มีการตอบสนองก็คือว่า สื่อสารไม่ได้นะคะพูด ถามก็ไม่ตอบสั่งให้ทำอะไรก็ยังแบบไม่รับรู้ก็คือนอนลืมตาเฉยๆมือเท้าเกร็งด้วยนะคะ มือเท้าเกร็งแล้วก็ ข้างขวาเนี่ยจะ ไม่ค่อยมีแรงนะคะส่วนซีกซ้ายเนี่ย ก็คือยังมีแรงอยู่ขยับได้อยู่นะคะ ทีนี้ก็เราก็ย้ายโรงพยาบาลนะคะก็ย้ายโรงพยาบาล แล้วก็พอย้ายโรงพยาบาลไปอีกที่หนึ่งนะคะคุณหมอเฉพาะทางด้านสมองเนี่ยก็ได้เข้ามาคุยกับเบสแล้วแหละ คุณยายก็เอ็กซเรย์ สมองอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สรุปได้ว่า คือ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ ก็เลยต้องทำการผ่าตัดก็คือเป็นการสวนเอา เลือดที่ขา หนีบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปที่สมองเพื่อ ไปแก้ตรงที่อุดตันนะคะประมาณนี้อันนี้คือเบคก็ไม่รู้เนาะว่าภาษาหมอเขาเรียกว่ายังไงแต่ว่าก็ประมาณนี้ก็คือต้องทำการผ่าตัดเพื่อเอาเลือดส่วนที่ขาเนี่ย ไปช่วยตรง สมองเพราะว่าเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองอุดตันนะคะก็เลยต้องผ่าตัด ก็เมื่อวานนี้คุณยายก็ทำการผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลออกมาก็คือก็การผ่าตัดราบรื่นนะคะสำเร็จไปได้ด้วยดี ก็คุณหมอก็โทรมาแจ้งอาการเมื่อเช้าว่า หลังที่ทำการผ่าตัดแล้วเนี่ยก็ เลือดก็ยังไปเลี้ยงสมองไม่พออยู่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็ดีขึ้น ระดับหนึ่งจากที่เราช่วยในการ สวนเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมอง อาการคุณยายตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือลืมตาแต่ว่าไม่มีการตอบสนองไม่พูดถามไม่ตอบเหมือนยังไม่รับรู้นะคะแล้วก็ เมื่อเช้าคุณยายไปเอ็กซเรย์เนาะคุณหมอก็แจ้งว่าคุณยายเนี่ยมีอาการชักด้วยชักก็คือเป็นแบบว่ามือเท้าเกร็งนะคะ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พออะไรเงี้ยก็ตอนนี้นะคะก็หลักๆเลยก็คือมีรักษาสมองเนาะทางด้านสมองแล้วก็หัวใจเพราะว่าเป็น หัวใจเต้นผิดปกติด้วยนะคะแล้วก็ไทรอยด์เพราะว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว ความดันนะคะโควิดนะคะแล้วก็ เกี่ยวกับลมชักอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็มีหมอดูแลทั้งทีมเลยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วคุณยายเป็นโควิดแล้วคนในบ้านล่ะคะคนในบ้านไม่มีใครเป็นโควิดนะคะพวกเราไป PCR กันหมดแล้ว ด้วยเบสกับพี่ตรงเนี่ยไปเที่ยวที่ภูเก็ตก็เลยจะห่างไกล มากที่สุดก็คือจะไม่ได้แบบคือไม่รู้เหตุการณ์ว่าประมาณไหนเพราะว่าเรากลับมาเราก็รับรู้เลยว่าคุณยายเป็นโควิดนะคะ เบสกับพี่ตรงคือก็ PCR กันอยู่แล้วเพราะว่าเบสกับพี่ตรงก็ทำงานซึ่งเบสกับพี่ตรงไม่ได้เข้าใกล้คุณยายหรือใครที่เป็นโควิดเราก็เลยทำงานปกติอะไรนะคะตอนนี้คุณแม่ทางบ้านแม่นะคะก็จะมีคุณแม่แล้วก็พี่ฟ้านะคะแม่บ้านนะคะแล้วก็โบ๊ทเนี่ยก็กักตัวเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็กักมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะก็ยังไม่มีใครเป็นโควิดอะไร แล้วก็ในเรื่องที่ทุกคนอาจจะคอมเมนต์มาเนาะว่าแล้วคุณยายติดโควิดจากไหนตรงนี้เนี่ยคือเบนไม่อยาก คือด้วยความที่ในบ้านไม่มีใครเป็นโควิดอะค่ะเราก็เลยไม่ได้อยากจะแบบพูดว่าอาจจะเป็น ใครหรืออาจจะเป็นใครนึกออกไหมคะเพราะว่าคือในเมื่อในบ้านเราไม่มีใครติดแต่เป็นคุณยายที่เป็นอะไรเงี้ยเราก็ ไม่อยากจะพูดในตรงนี้เพราะว่าก็ คือนึกออกไหมคะเราก็ไม่อยากให้กระทบ ความรู้สึกใครจิตใจใครในบ้านก็เลยขอไม่ระบุตรงนี้ละกันว่าทำไมถึงเป็นโควิดหรือเพราะอะไรตอนนี้คุณยายอยู่ ICU เนาะถ้าเกิดว่าคุณยายแบบว่า ดีขึ้นหรือว่าดีขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยก็อาจจะได้กลับมา ถ่ายคลิปให้ดูกันนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากหายไปนานเนาะ โอเค อ๋อ คือเบสไม่ได้อยากแบบว่าออกมาพูดหรือว่า อะไรเลยแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะแบบตีความไปหลายแบบว่าทำไมเบสถึงหายไปหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบออกมาพูดดีกว่าจะได้เคลียร์นะคะว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่เบสเชื่อว่าทุกคนก็คงจะให้กำลังใจนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้กำลังใจขอบคุณ ครอบครัวด้วยนะคะพ่อแม่โบ๊ทนะคะที่ก็ อยู่เคียงข้างกันเนาะแล้วก็ ญาติๆนะคะที่ทุกคนก็โทรมานะคะก็ให้กำลังใจกันและกันนะคะแล้วก็ พี่ตรงๆนะคะพี่ปิงนะคะก็ขอบคุณด้วยที่คอยให้คำปรึกษานะคะขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะคะที่ช่วยตอนที่เป็นโควิดตอนแรก ก็สภาพจิตใจตอนนี้ก็ ไม่ได้ ถ้ายอมรับตรงๆก็ไม่ได้อันนั้น 100% นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราก็ต้องทำงานต่อเนาะเพราะว่าเราก็มีงานรออยู่ ก็ขอให้ ยายกลับ มาเร็วๆนะคะก็ ก็อยากให้ยายอดทน แล้วก็ กลับมา อยู่บ้านเหมือนเดิมเนาะ คือเบสพูดเสมอว่าที่เบส ก้าวมาเล่นละครเพราะว่า อยากจะอยู่ ในทีวีให้ยายดูเพราะยายชอบดูละครมาก เดือนหน้าแล้วยายก็จะได้ดูแล้วนะ ก็ขอให้ยาย ปลอดภัยนะคะแล้วก็รีบๆกลับ คืนมา 100% เนาะถ้าไม่ได้ 100% ได้ 90% 95 80 ก็ยังดีนะคะคือเบสก็อยากให้ยายกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะนั่งดูทีวีกินข้าวด้วยกันเหมือนเดิมนะคะก็ เท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ